โอเคผมกลับมาอีกแล้วอันนี้ผมจะมาคุยกันเรื่องเด็กที่มันยืมตังค์ไม่คืนโอ้ยเจอบ่อยก็แล้วแบบยืมไหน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 ครับยืมไหนครับแต่คุณแยกให้ออก ยืมกับขอเนี่ยมันอะไรโอ๊ยเจ็บมือโดนโต๊ะ ยืมกับขอเนี่ย มันคนละอันกันถ้าคุณทำอันเดียวกันเนี่ย คุณจะไม่สับสนเลยเลยถ้าคุณต้องรู้ก่อนว่ายืมกับขอคืออะไรผมเนี่ยขอขอก็คือเอาขออะไรขอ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 มาดิ เดี๋ยวอะไรไปนะ อันที่สองก็คือยืมยืมก็คือถ้าคุณยืมคนคนหนึ่งอ่ะ คุณต้องคืน ถ้าคุณไม่คืนอ่ะ คุณจะไม่ได้ยืมเขา คุณจะขอ ไม่ใช่คุณจะเอาอ่ะคุณงั้นก็เรียกคุณจะเอาแบบเอามาเลยอะไรแบบนั้นก็ขอโทษมาแล้วกันผมพูด อะไรก็คือ อะไรก็คือเด็กที่ยืมตังค์นี่ก็คือมันจะแบบแสดงออกชัดเจนแบบสมัครใจว่า ไม่แล้วคุณต้องโต้ตอบแบบไม่ให้ยืมหรอกไม่ให้ยืมหรอก อะไรเนี่ย อะไรก็คือไม่ให้ยืมไม่ให้ยืมเงินไม่ไม่มีเงินไม่มี หรือเรื่องสั้นๆเลยว่าไม่ต้องเอาเงินมาก็ได้ยืม สองคือพูดตรงๆเลยพูดตรงๆว่าแบบมีคนนึงเดินมาหาเราแล้วบอกยืมตังค์หน่อย เลยแบบแล้วคุณพูดตรงๆไปเลยคุณเห็นผมคนเดียวอ่ะคนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะในห้องทำไมคุณเห็นผมคนเดียวคุณเป็นอะไรกับผมอะไรแบบนี้ สามคือขอเวลาตัดสินใจนั่นคือ ต้องการเงินใช่ไหมโอเคได้โอเคได้ คือ ขอเวลาตัดสินใจก็คือถ่วงเวลา เวลาทำอะไรก็ได้ทำอย่างอื่นก็ได้แบบทำอื่นก็รอครูเดินเข้าห้องมาแล้วมันก็จะเดินกลับไปที่ของมัน เนี่ยครูจะเอาของตังค์ไว้ตอนนี้นะที่คือ ตอบสนองด้วยความช่วยเหลือในรูปแบบอื่นๆเช่นคนเขียนก็ได้ว่าไอ้นี่จะมายืมเงินผม แต่ข้อสี่ เดี๋ยวไม่แนะนำห้านั่นคือยืมแบบไม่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 คืนนะนั่นก็คือ คนนี้ก็จะเราก็จะเจอบ่อยที่สุดนั่นก็คือแบบ มันยืมเงินเราอ่ะแล้วพอมันยืมเงินเราวันละสามสามสามบาทอ่ะเงินของมันที่จะสะสมกับเราอ่ะมันก็กองขึ้นไปร้อยกว่าพันเลยอันนี้ผมเจอบ่อย ผมเจอบ่อยแต่ผมจะไม่พูดว่าชื่อใครนะมันมีเพื่อนมันเป็นเด็กเกเรคนอ่ะมันยืมเงินเราวันละยี่สิบบาทจนตอนสุดท้ายอ่ะเงินที่มันยืมเราวันละยี่สิบบาทนั่นน่ะมันเป็น เงินที่มันต้องคืนเรา ตอนนี้มันสะสมมาได้ร้อยละ ร้อยสิบเลยได้ หกนั่นก็คือไม่เปิดเผยข้อมูลนั่นก็คือคุณไม่จำคุณไม่มีสิทธิ์มายืมตังค์ผมเพราะพวกเราคุยกันแล้วคุณไม่ใช่เพื่อนผมคุณเป็นเด็กใจเกเรอะไรเนี่ยพูดเลย ความจริงผมไม่อยากแบ่งอะไรให้เด็ก ให้เด็กเกเรแบ่งเด็กใจเกเรนะมันมัน มันเก่งกว่าเด็กเด็กเด็กเกเรอีก โอเคผมจะแถมให้แล้วกันเจ็ดนั่นก็คือ เดี๋ยวผมขอไปอ่านใหม่ก่อนตอนแรกผมนึกได้เจ็ด เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราขอดูก่อน เมื่อกี้มันนึกออกแล้วอะมันแล้วมันก็ลืมอะไรทีหลัง พูดนึกไม่ออกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอนั่งคิดแป๊บนึง ไม่ต้องเอามือเงินมานี่พูดพูดไปอย่างแบบไม่ต้อง อ่านั่นก็คือ คุณต้องฝากเงินไว้ที่ใครคนหนึ่ง ผมจะไม่ได้เงินแล้วอ่ะงั้นก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันคลิปหน้าอาจจะรอชื่อพ่อแม่ไปแล้ว อันอันที่สองคืออะไรอ่ะเดี๋ยวอันที่สองคืออะไร อันที่สามนี่ยืมตังค์ อันอันที่สองนี่นี่ก็คือการบูลลี่ อันที่สี่อาจจะเป็น เดี๋ยวผมขอนึกก่อนเดี๋ยวผมนึกไม่ออกอ่ะ เจอบอยอันที่สี่คืออะไร การโดนกลั่นแกล้งในโรงเรียนอะไรแบบนี้เหรอมันได้เดี๋ยวไม่ใช่กลั่นแกล้งก็คือบูลลี่อะไร ยืมตังค์ล้อชื่อพ่อแม่แล้วก็ มันมีอะไร อ๋อ ผมนึกแล้วละอันนี้ก็คือการยืมตังค์นั่นก็คือ ให้คุณพูดกับเขาเลยเขาไปยืมตังค์ใช่ไหมให้คุณจำเขาไว้จำล่าสุดที่เขา เอาเงินคุณไปไว้แล้วให้เขาโชว์เงินของคุณ โชว์เงินของเขาออกมาเป็นร้อยกว่าบาทอ่ะให้คุณจำไว้ในใจเลยว่า ขอโทษสำหรับคำหยาบด้วย ผมไม่ให้เงินคุณแล้วเงินคุณก็มีเป็นร้อยคุณเห็นผมเป็นพ่อแม่คุณหรือไงแบบเนี้ย แบบแบบสมมติว่านี้นะอันนี้อันนี้คือเด็กเกียวเลยเนาะ ยืมตังค์หน่อยอืม ยืมตังค์หน่อย แล้วอันอันเสร็จแล้วคือคุณหน้าบึ้งแบบหน้าบึ้งสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตามหมดอืม ว้าวอะไรไหมฮะแล้วคุณก็บอกไปเลยแล้วคุณก็บอกเลยว่า อันนี้ผมขอไม่เขียนนะพ่อคุณคุณแม่คุณเนี่ยผมขอโทษ มันมันไม่ให้เงินเหรอแล้วต้องมือตบหน้าเขาเลยแปะอะไรแบบนั้น โอเคงั้นขอจบแค่นี้ก็แล้วกัน